สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นและแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกันนะครับ บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นได้แนะนำนักแสดงดาวรุ่งชายไป 3 คน ซึ่งคลิปนะครับก็มียอดดูกว่า 1,000 วิวแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆ คนนะครับที่รับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ เข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วเนาะมาเรามาแนะนำนักแสดงดาวรุ่งกันต่อครับ แต่วันนี้จะเป็นนักแสดงดาวรุ่งหญิง ที่บอกเลยว่าฝีมือดีมีเสน่ห์ทางการแสดงหน้าตาดี และที่สำคัญคือพวกเธอทุกคนมีรางวัลทางการแสดงการันตีครับ นักแสดงดาวรุ่งหญิงคนแรกนะครับที่ผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันก็คือ Hotta Mayu นักแสดงสาวสวยวัย 26 ปีครับ เธอโลดแล่นในวงการบันเทิงเป็นครั้งแรกจากการเป็นนางแบบ ก่อนจะชนะการประกวด WOW Drama Award During Amuse Audition Festival 2014 และนั่นคือประตูบานแรก ๆ ที่ทำให้เธอเข้ามาสู่วงการการแสดงครับ เธอทำงานภายใต้สังกัด Amuse เริ่มมีชื่อเสียงจากบทนักเรียนในชมรมว่ายน้ำจากซีรีส์สืบสวนชื่อดังอย่าง Mr. Hiiragi's Homeroom และหลังจากนั้นนะครับ Hotta Mayu เธอก็มีผลงานออกมาอย่างไม่ขาดสายทั้งบทสมทบแล้วก็บทนำรวมถึงมีผลงานการถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นให้กับแบรนด์และนิตยสารชั้นนำเยอะมากๆครับ และนี่คือผลงานบางส่วนจากการแสดงของ Hotta Mayu ที่เลือกมาแนะนำกันครับ ซีรีส์ญี่ปุ่น Cold Case ซีซั่น1ตอนที่ 7 มายุรับบทเป็นนักเรียนสาวสวยในปี 1997 และเป็นหัวหน้าแก๊งในการบูลลี่เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนั้นถูกพบเป็นศพในเช้าวันต่อมา แล้วก็ยังไม่สามารถคลี่คลายคดีได้จนกลายเป็น Cold Case ในที่สุด ซึ่งบทบาทของมายุมีการหักมุมด้วยนะครับ เป็นหนึ่งในตอนที่dark มาก ๆ ของซีรีส์ Cold Case ฉบับญี่ปุ่นนะครับ และ Hotta Mayu ก็ตีบทแตกกระจุย ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Mr. Hiiragi's Homeroom มายุรับบทเป็นหนึ่งในนักเรียนสาวของฮิอิรากิอิบุกิ ครูหนุ่มที่ทำการจับนักเรียนของเขาเป็นตัวประกันก่อนวันจบการศึกษา เพราะต้องการหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังการฆ่าตัวตายของนักกีฬาว่ายน้ำประจำโรงเรียน Hotta Mayu นะครับรับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมว่ายน้ำ ซึ่งแน่นอนว่าเธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกสงสัย ซึ่งความฮอตฮิตของซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ก็ทำให้ชื่อของ Hotta Mayu เป็นที่รู้จักมากขึ้นนั่นเอง ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่น Surrogacy ซีรีส์พิเศษหนึ่งตอนจบครับ มายุรับบทเป็นหญิงสาวที่อุ้มบุญให้กับพี่ชายของเธอ ซึ่งเขาเป็นเกย์พอเมื่อตั้งครรภ์เธอและพี่ชายจึงบอกครอบครัวถึงเรื่องการอุ้มบุญ ก่อนจะนำมาสู่ความตึงเครียดครั้งใหญ่ ซีรีส์สะท้อนเรื่องราวของการอุ้มบุญ การสมรสของคนที่มีเพศเดียวกัน และความเป็นครอบครัวญี่ปุ่นไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยครับ ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นฟอร์มยักษ์เรื่องคาซามะคิมิจิกะเคียวโจซีโร่กับบทบาทอากามิยูกิฮะ เลขาหน้าห้องของครูฝึกตำรวจคาซามะ ซึ่งยูกิฮะนะครับจะเป็นคนที่คอยเก็บข้อมูลและคอยช่วยเหลือเหล่าตำรวจที่ถูกส่งมาฝึกเข้มข้นกับครูฝึกคาซามะครับ และด้วยเหตุการณ์บางอย่างท้ายเรื่องนะครับทำให้เธอตั้งใจว่าจะเป็นตำรวจให้ได้ครับ แม้ว่าจะเป็นบทสมทบ แต่ว่าก็ปรากฏตัวในทุกๆ ตอน แล้วก็มีส่วนสำคัญต่อการเดินเรื่องด้วย และซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Anti Hero ทนายสีเทา Hotta Mayu รับบทเป็นชิโนมิยะอาสุกะทนายความหญิงรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานในสำนักงานกฎหมายของทนายสีเทา มายุได้โอกาสประกบกับนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆ และรุ่นใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ แต่การแสดงของเธอก็โดดเด่น ไม่จมถ่ายทอดตัวละครได้ดีและเข้มข้นไม่แพ้รุ่นใหญ่ๆเลย และบทบาทนี้ทำให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ 120 ไปครองด้วยครับ ผลงานชิ้นต่อไปของ Hotta Mayu นะครับ คือบทบาทแสดงนำในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Little Women 4 ดารุณี ซีรีส์รีเมคจากนวนิยายและภาพยนตร์อเมริกันชื่อดัง โดยจะปรับเนื้อหาให้เข้ากับยุคปัจจุบันครับ ต้องไปลุ้นกันว่า Little Women 4 ดารุณีฉบับญี่ปุ่นและเป็นฉบับในโลกปัจจุบันจะเป็นยังไง นักแสดงดาวรุ่งหญิงคนต่อมาของญี่ปุ่นนะครับที่ขอมาแนะนำกันคือ Kawai Yuumi นักแสดงสาวผู้มาพร้อมบุคลิกและหน้าตาโฉบเฉี่ยว เธออายุ 23 ย่าง 24 ปีนะครับ เกิดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมปลาย เธอก็ได้เริ่มต้นงานในวงการบันเทิงเมื่อปี 2019 ครับ ภายใต้สัญญาการทำงานกับดงกิวคลับ งานแรกที่ออกสู่สายตาประชาชนคือมิวสิกวิดีโอเพลง Center of the Earth ของวง A Flood of Circle ตามด้วยโฆษณาและถ่ายแบบมากมายนะครับ ก่อนจะเริ่มมีผลงานการแสดงที่คนไทยคุ้นกันมากๆเนี่ย คงจะหนีไม่พ้นบทนำจากภาพยนตร์เรื่อง It's a Summer Film เกือบจะไม่ได้ฉายแล้วหน้าร้อนนี้ที่ทำให้หลายๆ คนเริ่มจับตาการแสดงของ Kawai Yuumi ครับ และนี่คือผลงานการแสดงบางส่วนของ Kawai Yuumi ที่ผมเลือกมาแนะนำกันนะครับ ขอเริ่มจากซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องซามโยไยบะ ซีรีส์ญี่ปุ่นแนวล้างแค้น dark drama ที่มืดมนที่สุดเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะ Kawai Yuumi นะครับรับบทเป็นเอมะลูกสาวของพระเอกซึ่งแสดงโดยนักแสดงรุ่นใหญ่ทาเคโนอุจิยุทากะ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเอมะเนี่ยนะครับถูกข่มขืนโดยกลุ่มอันธพาลจนเสียชีวิต และทำให้พ่อของเธอต้องออกตามล่าเหล่าอันธพาลที่มีกฎหมายเยาวชนคุ้มครองกับบาลพวกเขาอยู่ แม้ว่าบทบาทของยูอุมิในเรื่องนี้จะมีไม่มากนะครับ แต่ทุก airtime ที่เธอได้ปรากฏตัวนั้นโดดเด่นและน่าจดจำมากๆ ตามต่อด้วยภาพยนตร์เรื่อง It's a Summer Film เกือบจะไม่ได้ฉายแล้วหน้าร้อนนี้ ภาพยนตร์ที่แจ้งเกิดให้ Kawai Yuumi เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ กับบทบาทปิโตบันหรือว่าโฟมว่ายน้ำ นักเรียนสาวผู้ชื่นชอบดาราศาสตร์และหนังซามูไร ภาพยนตร์ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากแฟนๆหนังทั่วโลกเลยนะ รวมถึงเคยเข้าฉายในประเทศไทยด้วยนะครับ ตามต่อด้วยภาพยนตร์เรื่อง Plan 75 วันเลือกตาย Kawai Yuumi รับบทเป็นนารุมิยะโยโกะพนักงาน call center ที่คอยให้คำปรึกษากับคนที่โทรเข้ามาเพื่อปรึกษาเรื่อง Plan 75 หรือกฎหมายปลิดชีวิตให้คนชราที่มีอายุ 75 ปีขึ้นไป ที่มีความประสงค์ต้องการจากโลกนี้ไป ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนชีวิตสังคมผู้สูงอายุในญี่ปุ่น รวมถึงแง่มุมบางอย่างของชีวิตผู้สูงอายุ และระบบการจัดการคุ้มครองผู้สูงอายุจากรัฐบาลของญี่ปุ่น ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยเข้าฉายในประเทศไทยด้วยนะครับเมื่อปี 2022 ต่อกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่น One Night Morning ซีรีส์แนว Slice of Life Kawai Yuumi รับบทเป็นฮาตาโมโตะทามาโกะหญิงสาวผู้หนีออกจากบ้านไปพบกับอดีตเพื่อนร่วมชั้นผู้ชาย ซึ่งเขาเนี่ยออกจากโรงเรียนกลางคัน โดยทั้งคู่ได้ใช้เวลาข้ามคืนร่วมกัน พร้อมทานข้าวหน้าเนื้อ เป็นซีรีส์ Slice of Life ที่เล่าเรื่องผ่านอาหารและการเยียวยาจิตใจ ผ่านค่ำคืนอันโหดร้าย production สวยแสงสีโดดเด่นมากๆ เรื่องนี้เนี่ย Kawai Yuumi แสดง 1 ตอนนะครับ คือแต่ละตอนเนี่ยเขาก็จะใช้นักแสดงต่างกัน ซึ่งเธอก็ถ่ายทอดตัวละครที่มีความ awkward ได้น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆครับ และปิดท้ายกันที่ซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Extremely Inappropriate ท่องเวลามาผิดยุค Kawai Yuumi รับบทเป็นจุนโกะ สาวแก้วจิ๊กกีใจกล้าแห่งยุค 80 เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครูพละ single dad ครับ ซึ่งอิตาครูพละคนนี้แหละ เป็นคนที่วาร์ปข้ามมิติจากโลกยุค 80 มายุคปัจจุบัน ท่ามกลางบริบทสังคมที่เปลี่ยนไป ซึ่งบทบาทจุนโกะของเธอนะครับ มีทั้ง comedy มีทั้งดราม่า ซึ่งทำให้เธอได้แสดงออกถึงศักยภาพทางการแสดง และทำให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ 119 มาครองได้สำเร็จด้วยครับ ผลงานชิ้นต่อไปของ Kawai Yuumi คือการแสดงซีรีส์อาซาโดระเรื่องอันปังในบทสมทบนะครับ ปิดท้ายกันที่นักแสดงดาวรุ่งหญิงที่แฟนๆซีรีส์ญี่ปุ่นหลายคนชื่นชอบนะครับ เธอคือ Nukumi Meru นักแสดงและนางแบบสาวที่มาแรงสุดๆในขณะนี้ เธอเกิดและเติบโตในจังหวัดไอจิครับ ปัจจุบันมีอายุ 22 ปี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบให้กับนิตยสารป๊อปทีนเมื่อปี 2015 นู่นเลยนะ ก่อนจะค่อยๆเป็นนักแสดงควบคู่ไปด้วยครับ ปัจจุบันเธออยู่สังกัด AVAX Management และเป็นนางแบบ Exclusive ให้กับนิตยสาร Can Cam อีกด้วยครับ และนี่คือผลงานของ Nukumi Meru ที่บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นขอแนะนำเรื่องแรกซีรีส์ญี่ปุ่นโคยเดส เมรุรับบทเป็นยังกี้สาวเพื่อนของพระเอก ที่ไม่ชอบหน้านางเอก ซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาเอาซะเลย แต่สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นผลงานการแสดงชิ้นที่ 2 ของเมรุนะครับ แต่เธอก็ถ่ายทอดตัวละครได้ดีตีบทแตกมากๆ บทเล็กๆ บทนี้ที่ทำให้ผู้ชมทั้งหมั่นไส้ ทั้งเห็นใจตัวละครตัวนี้ในเวลาเดียวกันเลย ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนิจิโยโนโยรุกุไรวะ เพียงคืนวันอาทิตย์ เมรุรับบทเป็นวากาบะ หญิงสาวที่ไม่มีเพื่อนอาศัยอยู่กับยาย และต้องทนทุกข์จากการถูกนินทา เพราะแม่ของเธอทำเรื่องที่ไม่ดีเอาไว้ เธอแสวงหาความสุขในชีวิต จนกระทั่งได้รับมิตรภาพจากเพื่อนใหม่อีก2คน ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ซีรีส์เรื่องนี้เธอแสดงนำร่วมกับเซอิโนะนานะ และคิชิอิยูกิโนะ2นักแสดงฝีมือดี ซึ่งเมรุเนี่ยเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดในบรรดา 3 คนเลยนะครับ แล้วก็เป็นนักแสดงใหม่ที่สุดด้วย แต่ความสามารถทางการแสดงของเธอทั้งดราม่าทั้ง comedy รวมถึงเสน่ห์ทางการแสดงของเธอก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่น่าจดจำมากๆ ตามต่อด้วยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องเซ็กซี่ทานากะซัง เมรุรับบทเป็นอาคาริสาวออฟฟิศหน้าใหม่ที่เจอแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่ในที่ทำงานอย่างทานากะซัง ซึ่งทานากะซังรุ่นพี่คนนี้นะครับมีอีกด้านที่ไม่ใช่นักบัญชีเฉมเชย แต่เธอเป็นถึงนักเต้นระบำหน้าท้องเซ็กซี่ทานากะซังเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่พูดถึงความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งบทบาทนี้เองนะครับทำให้ Nukumi Meru คว้ารางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จาก The Television Drama Academy Awards ครั้งที่ 118 ไปครองด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งบทบาทจากซีรีส์ญี่ปุ่นที่หลายคนชื่นชอบการแสดงของเธอมากๆครับ และล่าสุดเลยกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องคุรุริดาเรกะวาตาชิโตะโคยโอชิตะเมรุนะครับรับบทเป็นมาโคโตะหญิงสาวที่เพิ่งฟื้นจากอุบัติเหตุและความจำได้หายไปชั่วขณะ เธอพบกับแหวนปริศนาในกระเป๋า แล้วก็ยังมีชาย 3 คนปรากฏตัวขึ้น ซึ่งอีตา3คนนี้อ้างว่าเป็นคนรักของเธอครับ ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องล่าสุดที่เธอโลดแล่นในฐานะนักแสดงนำซึ่งก็ได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวกเช่นกันครับ และนี่คืองานบางส่วนที่น่าสนใจของ 3 นักแสดงหญิงดาวรุ่งจากญี่ปุ่น Hotta Mayu Kawai Yuumi และ Nukumi Meru ที่บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นเลือกนำมาฝากกันครับ ต้องบอกเลยว่าทั้ง 3 คนนี้น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ในฐานะที่เป็นแฟนซีรีส์คนหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าพวกเธอจะไปได้ไกลบนเส้นทางสายบันเทิง เคยดูเคยเห็นหรือว่าชอบผลงานไหนของ Hotta Mayu Kawai Yuumi และ Nukumi Meru ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าชอบซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น หรือจะเข้ามาพูดคุยในคอมเมนต์ทาง YouTube หรือจะไปคุยกันที่หน้าเพจ Facebook บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นก็ได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ